สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ดูการที่บ้านไร่วังพยอมได้ ควบแน่น ต้นโกศลไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปดูว่าเขาออกรากหรือยังนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะเอามาย้ายลงกระถางหรือว่าจะเอาลงถุงกับดินที่บ้านไร่วังพยอมได้ผสมใบใหม่นะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งเปลือกมังคุด ทั้งเปลือกกล้วย น้ำว้า ที่หมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ มาผสมกับกาบมะพร้าวสับ แล้วก็มีถ่านผสมลงไปด้วยนะคะ นี่คือโกศลที่บ้านไร่วังพยอมได้ ปักชำควบแน่นไว้นะคะ เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เมื่อไม่แน่ใจว่าเมื่อสองเดือนที่แล้วหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาก็มีรากออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแยกกิ่งลงถุงหรือลงกระถางก็ได้นะคะ นี่ค่ะ รากเขาเดินเต็มหมดแล้วนะคะสำหรับกระถางนี้ อันนี้คือโกศลเจ็ดสีนะคะ เคยมีคนแซวบอกว่าเจ็ดสีจริงหรือเปล่า บ้านไร่วังพยอมก็เลยตอบว่า ถ้าถ้าไม่นับแล้วไม่ได้เจ็ดสีก็นับวนๆไปนะคะ ก็ได้เจ็ดสีเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกนะคะ ลองบิดูนะคะ นี่ค่ะ เขาจะมีรากนะคะ นี่ค่ะ รากเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่ค่ะ รากเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นอันว่าความสำเร็จเป็นของบ้านไร่วังพยอมนะคะสำหรับการปักชำควบแน่นกิ่งโกศลเจ็ดสีนะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยงามมากๆนะคะ ก็จะมีโกศลใบใหญ่แบบนี้นะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แต่อันนี้ปักได้ประมาณเดือนกว่าๆเองนะคะ นี่ค่ะ มีรากเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ รากเต็มเลยเหมือนกันนะคะ ก็เป็นว่าสำเร็จอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะสำหรับโกศล อันนี้เป็นโกศลสีนะคะ เป็นสีสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าอยู่แดดนะคะ นี่ก็ อันนี้เป็นใยมะพร้าวนะคะ เอาลองก้น เพราะเขามีรากแล้วนะคะ เขามีดินแล้วด้วย เราจะกด การจะ ขยายต้นไม้หรือว่าการปักชำ ให้กด ให้แน่นๆนะคะ ถ้าไม่แน่นอากาศเข้าได้ทางลอด ก็จะลดลงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นโกศลใบสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ใบกุดๆนี่ คือมีหนอนมักลักกัดกินตอนที่ ปักชำไว้นะคะสำหรับต้นนี้ ไม่ได้ควบแน่นนะคะ แต่ปักชำหน้าฝนนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ เอ็น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะดัดให้มันตรงแบบนี้ได้นะคะ เราปักไม้แล้วเราก็ ใช้ เชือกรัดนะคะ เมื่อเราย้ายลงกระถาง อีกประมาณ สองเดือนนะคะ ใบของเขาก็จะสวยเต็มขึ้นมา และบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ ย้าย กิ่งที่ปักชำไว้เอามาแยกลงใส่กระถางนะคะสำหรับ ต้นโกศลเจ็ดสีแล้วก็โกศลใบใหญ่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในภาพมุมรวมก็จะได้แบบนี้นะคะ การย้ายลงกระถางใหม่ เราต้องเอาไว้ ในที่แดดลำไรนะคะ ถ้าเราเอาไว้ในร่มก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นจะเอียง เราจะต้องดัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราไว้ที่ลำไรอากาศเขาได้รับแสงเต็มที่ เขาก็จะเจริญเติบโตและใบสวยงามนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ